แต่ว่าช่วงแรกของเราครับไปดูผลการแข่งขันนะครับศึกวอลเลย์บอล U16 ชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งเกมนัดสุดท้ายของรอบแรกเนี่ยทีมสาวไทยเนี่ยพ่ายไต้หวันไปแต่ก็ยังผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุ 16 ปี ชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 2 นะครับโดยรายการนี้ครับจัดขึ้นที่กรุงอัมมานประเทศจอร์แดน ทีมวอลเลย์ U16 สาวไทยครับลงสนามเป็นเกมที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม D พบกับไต้หวันนะครับซึ่งใน 2 เกมแรกครับทั้งทีมไทยและไต้หวันเนี่ยก็สามารถคว้าชัยเหนือออสเตรเลียและก็อินเดียมาได้ทั้งคู่ครับและ การันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้ครับจึงเป็นการแข่งขันเพื่อชิงแชมป์กลุ่ม D ครับ เกมการแข่งขันนะครับเกมนี้เป็นทีมสาวไทยครับที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกครับ 25-18 ครับขึ้นนำก่อน 1-0 เซตครับ แต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นครับกลับเป็นทางไต้หวันครับที่เร่งฟอร์มเก่งกลับมาได้ทันเวลานะครับแล้วก็เอาชนะทีมสาวไทยไปได้ 3 เซตรวดครับ ทำให้จบเกมครับทีมวอลเลย์บอล U16 สาวไทยครับพ่ายไต้หวันไป 1-3 เซตครับ 25-18 22-25 18-25 และ 23-25 ครับก็พ่ายไปนะครับทำให้จบรอบแรกครับสถิติของทีมสาวไทยเนี่ยชนะ 2 แพ้ 1 นะครับอย่างไรก็ตามครับ พวกเธอก็ยังสามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับโดยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับจะแข่งขันระบบแบ่งกลุ่มเหมือนเดิมนะครับกลุ่มละ 4 ทีมครับ โดยทีมสาวไทยนะครับอยู่ในกลุ่ม F นะครับร่วมกับไต้หวันญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ครับ สำหรับโปรแกรมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ทีมสาวไทยจะลงสนามนัดแรกในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยในวันที่ 5 พฤศจิกายนครับโดยจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นครับซึ่งเป็นดีกรีแชมป์เก่าและรองแชมป์โลกนะครับและนัดต่อไปครับจะพบกับฟิลิปปินส์ครับในวันที่ 6 พฤศจิกายนครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยจะเป็นการจัดอันดับนะครับเพื่อ นำทีมไปแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ
ก็แม้ว่าจะแพ้ในเกมนัดนี้แต่เชื่อว่านักกีฬาก็น่าจะได้ประสบการณ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอสู้กันต่อนะคะในเกมรอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปค่ะ